ทองคำจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเช้านี้โจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ดีเบตกันดุเดือดมาก และผลโพลที่ออกมาเนี่ยออกมาได้อย่างน่าตื่นเต้นมากนะครับ คะแนนเสียงของสองคนเป็นอย่างไร มีผลกระทบต่อทองคำอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปคุยได้ในคลิปนี้ครับ
ทองลงต่อคิวซื้อไม่ทัน ทองขึ้นต่อคิวขายไม่ไหว ซื้อขายทองคำแท่งกับ InterGOLD สบายใจ อยู่ที่ไหนก็ซื้อขายได้ผ่านระบบออนไลน์ โทร 02-222-0007 ได้เลย
สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการกราฟทองมองขาดนะครับแล้วก็เจอกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเทรดเดอร์เจมนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีการปรับฐานลงมานะครับทำให้นักลงทุนเนี่ยโอ้โหเป็นกังวลกันเลยว่า ราคาทองคำเนี่ยจะมีการปรับตัวหลุดแนวรับสำคัญ ของเราหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่าแนวรับสำคัญของเราบริเวณ 2,300 เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับก็แค่ไปทำ overlap แป๊บเดียวเนี่ยนะครับก็ดีดกลับขึ้นมาเลยนะครับพร้อมกับสถานการณ์สำคัญด้วยเมื่อเช้านี้สินะครับมีดีเบตสำคัญของทางโดนัลด์ทรัมป์กับทางโจไบเดนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับมีดีเบต ผลเนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ยโพลเป็นอย่างไรเนาะว่าคะแนนเสียงทั้งสองฝั่งเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไหมและก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในภาพรวมเศรษฐกิจโลกณปัจจุบันนี้เนี่ยทองคำจะเป็นอย่างไรและระยะสั้นของเราเนี่ยจะเล่นอย่างไรดีครับโอเคครับก่อนเข้ารายการของเรานะครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเนื้อหา scope ประมาณไหนนะครับก็ในช่องของผมเองนะครับ InterGOLD เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยมันได้ 80,000 กว่า sub แล้วนะครับ Subscribe นะก็ใกล้เคียงกับ 100,000 sub แล้วนะครับก็เราก็ทำมาในระยะเวลาเนี่ยโอ้โหเราเริ่มต้นมา 5 ปีกว่าๆแล้วนะครับก็ โหต้องบอกตัวว่านานจริงๆนะครับจุดประสงค์หลักของการเริ่มต้นรายการของเราเลยนะครับคือเราก็คุยกันเนี่ยอยากจะ ได้พูดคุยกับนักลงทุนแล้วก็ได้พูดคุยข่าวสารเนี่ยต่างๆนานาเนี่ยให้นักลงทุนเนี่ยนะครับที่ลงทุนในตลาดไม่ว่าตราสารไหนเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปเทรดเข้าไปทำกำไรแล้วก็สามารถลงทุนอย่างยั่งยืนได้นั่นเองนะครับก็ทำมานานมากนะครับตอนนี้เราใกล้ 100,000 sub แล้วก็ฝากนักลงทุนนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนใน คลิปที่ดูวันนี้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กันด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะคืออยากได้ตัวโล่ YouTube เนาะนะครับ มาเก็บไว้นะครับแล้วก็จะเอามาโชว์ด้วยเนี่ยอยากจะเอาไปตั้งข้างหลังมากเลยเนี่ยนะครับว่าเราทำมาตั้งนานเนี่ยเราก็มีแฟนคลับของเราเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกับเรามายาวนานเนี่ยนะครับ จนถึง 100,000 sub แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยนะใครสำหรับใครเนาะยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยและถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มใน part รายการของเรากันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับประเด็นต่างๆของเราจะคุยอะไรกันดีนะครับในภาพของเศรษฐกิจโลกเนาะ เราขอเริ่มจาก part แรกของเรานะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจก่อนนะอย่างที่บอกไปว่าตัวเลขหลังจากนี้เนี่ยนะครับจะออกมาในโมเมนตัมที่ไม่ค่อยหนุนตลาดเท่าไหร่เนาะนะครับซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วแต่ละตัวเลขออกมาเนี่ยนะครับก็อยู่ทรงๆนะไม่ได้แย่หรือดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในทิศทางบวกจ๋าๆแน่นอนนะครับตัวแรกเนี่ย consumer confidence นะครับออกมาแย่กว่าครั้งที่แล้วแต่ก็ยังดีกว่าคาดการณ์นิดนึงนะครับก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยภาพรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีกว่าเดือนที่แล้วแต่มันก็ไม่ได้แย่กว่าคาดการณ์เท่าไหร่ตัวนี้เนี่ยถือว่าทรงๆนะครับตอนแรกผมคิดว่าตัวนี้จะออกมาแย่กว่านี้นะอาจจะออกมาต่ำกว่า100นะครับแต่ว่าผลออกมาเนี่ยนะครับก็เหนือคาดเหมือนกันว่าการเชื่อมั่นภาคผู้บริโภคเนี่ยนะครับยังไม่ได้ drop อย่างที่คิดนะครับ ในตัวใหม่นะครับ New Home Sale ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดมากนะครับจากคาดการณ์อยู่ที่ 636K ออกมาอยู่ที่ 619K เท่านั้นนะครับหรือว่าง่ายๆคือยอดขายเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างจะเยอะมากถ้าเทียบกับในช่วงเดือนที่แล้วนะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยโอ้โห10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่ปรับตัวลดลงแล้วก็ในตลาดบ้านเนี่ยผมมีเป็นมีบอกนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว นะครับน่าจะวันอังคารสิไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วนะผมบอกว่าในเรื่องของราคาบ้านเนี่ยมีแนวโน้มจะเข้าไปสู่ยอดขายในจุดสูงสุดไปแล้วนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วมันก็ราคา home price ในอเมริกาเนี่ยค่อนข้างเฟ้อแล้วก็ผมว่าหลังจากนี้เนี่ยจะต้องเผชิญปัญหาใหญ่นิดนึงนะครับสำหรับอสังหาริมทรัพย์เนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยกำลังปรับตัวลดลงเนี่ยคนจะเริ่ม รอที่อัตราดอกเบี้ยจะปรับลดลงก่อนและค่อยเข้าไปซื้อนะครับก็ถึงตอนนั้นเนี่ยแน่นอนราคา home price มันก็จะปรับ move up ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เองเนี่ยในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะหลังจากนี้จะเกิดความน่ากังวลเล็กน้อยในช่วงผลัดเปลี่ยนในเรื่องของนโยบายทางการเงินนะครับตัวนี้จะเป็นหนึ่งในส่วนด้วยนะครับว่า คนเนี่ยจะเริ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเริ่มเสียสภาพคล่องเริ่มต่ำลงนะครับ ในเรื่องของ GDP แล้ว Durable Goods จริงๆออกมาดีกว่าคาดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าคือไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันก็ยังไม่ได้จบนะมันเป็นแค่ตัวคาดการณ์นะครับยังไม่ได้ออกตัว fact มานะครับก็เดี๋ยวเราดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่า 1.4 เนี่ยมันคือแย่นะคือจริงๆในมุมผมเนี่ยมันคือมันแย่นะต่อให้จะ 1.3 1.4 เนี่ยนะครับออกมายังไงมันคือแย่แน่นอนนะครับคือมันแย่กว่าในช่วงค่าเฉลี่ยของอเมริกาอยู่แล้วนะอยู่ระดับ 2% กว่าๆ 2.5 ขึ้นไปนะครับอ่ะ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะแยะมากนะครับ ซึ่งผมบอกว่าให้จับตามองในสัปดาห์นี้จริงๆเนี่ยคืออีเวนต์สำคัญอย่าง PCE นะครับ ซึ่ง PCE เนี่ยผมบอกว่าในตัวที่สะท้อนจริงๆเนี่ยคือในเรื่องของการบริโภคนะเพราะ PCE เนี่ยคือต้องบอกตรงว่ามันเป็นหนึ่งในตัวดัชนีเงินเฟ้อนะครับที่วัด ค่าเนี่ยนะครับเบี่ยงเบนไปในทางการบริโภคเยอะกว่าสัดส่วนอื่นๆ ซึ่งถ้าเกิดเราดูรู้สัดส่วนของ GDP เงินเฟ้อหลักๆเนี่ยนะครับในเรื่องของ CPI หรืออะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะมีการเบ้สัดส่วนแต่ละภาคส่วนเนี่ยนะครับเป็นดัชนีหนึ่งนะครับแต่ว่าดัชนี PCE เนี่ยคือมันจะเบ้สัดส่วนไปในทางการบริโภคของประชาชนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะสะท้อนให้เห็นได้ถึงอะไรฮะการบริโภคขั้นพื้นฐานรวมถึงการบริโภคต่างๆของประชาชนในสหรัฐอเมริกาว่ามีการ drop ลงไหมถ้าการ drop ลงเนี่ยแน่นอนนะการบริโภคมัน drop demand มันลดใช่ไหมนะครับแน่นอนว่าเงินเฟ้อมันก็ต้องปรับตัวลดลงเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้บอกแค่ว่าเงินเฟ้อลดนะมันบอกว่าอะไรครับ การบริโภคของคนในสหรัฐปรับตัวลดลงด้วยนั่นเองนะครับซึ่งก็เคยบอกไปแล้วว่าการบริโภคลดลง มันมีผลทั้งทางตรงและทางอ้อม ในระบบเศรษฐกิจสหรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาคกิจการที่ได้รายได้ลดลงก็จะต้องไปปรับอะไรฮะต้นทุนลดลงด้วยการ lay off พนักงานแล้วมันก็จะห่วงเกิด chain แบบนี้นะครับเป็น chain reaction ต่างๆวิ่งเข้าไปในตลาดเลยมันก็ทำให้การว่างงานเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วการบริโภคก็จะตกลงแต่สิ่งที่เป็นทางอ้อมเนี่ยคือความกังวล ของคนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะกล้าบริโภคจะกล้ากู้ยืมต่ำลงนั่นเองนะครับก็ติดตามดูแล้วกันผมว่าอีเวนต์วันนี้น่าจะส่งทองคำยังไงฮะพุ่งได้เพราะว่าการว่างงานมีการดีดขึ้นมาแล้วในช่วง2สัปดาห์ที่แล้วเนาะที่ผลออกมาเนาะนะครับอ่ะ โอเคเรามาดูในประเด็นสัปดาห์หน้ากันดีกว่านะครับสัปดาห์นี้แน่นอนนะครับออกไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยดูแนวโน้มว่าจะดีดนะครับอ่ะ แนวโน้มในสัปดาห์หน้านะครับก็ตัวเรื่องของ PMI นะครับยังคาดการณ์ออกมาต่ำกว่า50แน่นอนนะครับการบริโภค ไอ้ผู้ผลิตการผลิตเนี่ยนะครับ จะยังออกมาในภาพรวมที่ไม่ดีนะครับก็ยังถดถอยอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในวันพฤหัสเองเนี่ยนะครับจะมีเฟดวันอังคารนะมีเฟดเจอโรมพาเวลออกมาพูดนะครับ1รอบนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะพูดเกี่ยวกับอะไรเนาะแล้วก็วันพุธเองเนี่ยจริงๆแล้วโอ้โหผมก็แปลกๆนะครับคือมันเป็นวันหยุดสหรัฐอเมริกานะครับแต่ว่าจะมีตัวเลขทางเศรษฐกิจสหรัฐออกมาด้วยนะครับก็จะเป็นวันที่แปลกๆนิดนึงว่าปกติตลาดสหรัฐวันอย่างนี้เนี่ยมันมักจะไม่เหวี่ยงนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็มันมาเพราะว่าวันหยุดเนาะนะครับก็อาจจะเหวี่ยง ได้นะครับแต่ว่าคงอาจจะเหวี่ยงไม่มากเท่าเวลาปกติเนาะนะครับ อ่ะโอเคนะครับจริงๆผมเท่าอยู่ว่าใจมันอยู่วันที่3นะตุลานะครับ โอเค Independence Day นะครับน่าจะเป็น2วัน โอเคนะครับ กับวันที่4นะครับวันที่4ก็แน่นอนนะครับตอนเช้าก็มี FOMC Meeting Minute นะครับแล้วก็วันที่5เนี่ยนะครับเป็นวัน ที่มี unemployment rate อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ มี non farm ด้วยนะครับซึ่ง unemployment rate เนี่ยคาดการณ์ไว้ที่ 4.0% นะครับถ้าออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดที่ 4.1 เมื่อไหร่ทองพุ่งทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยสิ่งที่ต้องจับตามองเลยนะผมว่านะครับสรุปเลยก็คือในวันจันทร์นะครับก็มีตัวเลขจัดซื้อนะครับที่ดูน่าจะออกมาแย่กว่าคาดได้เหมือนกันนะครับอาจจะทำให้ทองพุ่งได้เล็กๆนะครับส่วนวันพุธเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าตลาดเนี่ยมัน close ยังไงนะครับแต่ว่าปกติแล้วตัวเลขมันจะไม่ค่อยมากับวันหยุดนะครับถ้าครั้งนี้มากับวันหยุดจริงเนี่ยคือมันก็คงจะเหวี่ยงน้อยกว่าที่คาดการณ์นะครับแล้วก็ในวันพฤหัสเองนะมี FOMC Meeting Minute ตอนตี 1นะครับแล้วก็วันศุกร์เนี่ยเป็นอีเวนต์สำคัญจริงๆนะครับที่พลาดไม่ได้คืออยากจะให้จับตามองจริงๆเนี่ยคือวันศุกร์วันเดียวนะครับถ้าออกมาแย่กว่าคาดเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราจะพอคาดการณ์ในเรื่องของเฟดได้แล้วว่าเฟดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ย2ครั้งในปีนี้เนี่ยคิดว่าจะมากมากสูงมากเลยนะครับอ่ะ ซึ่งเรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของตลาดกันดีกว่านะครับว่าคาดการณ์ตอนนี้เนี่ยว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย กี่ครั้งนะครับมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเขาบอกว่าในเรื่องของเดือนกันยายนนะเฟดมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ย1ครั้งอยู่ที่ 70.33% นะครับแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับก็ยังอยู่อัตราดอกเบี้ยเดิมอยู่ที่ 95% นะครับส่วนเดือนธันวาคมนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งที่2อยู่ที่ 78.98% นั่นเองนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยแรลลี่มานะครับในเดือน3นะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งที่3เกิดขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเรามาโฟกัสแค่ไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับว่าเฟดเนี่ยจะเกิดตรงนี้ขึ้นใน2ครั้งนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับถ้าเกิดเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนทองจะแรลลี่ขึ้นเพราะว่าคาดการณ์ของเฟดใน dot plot ที่ผ่านมาเนี่ยมันบอกว่าจะปรับอยู่แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะ โอเค ซึ่งเราก็อาจจะมาเชื่อมโยงกันนิดหนึ่งนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีแค่สหรัฐอเมริกานี่แหละนะครับที่อัตราเงินเฟ้อเนี่ยดูยังไม่ได้ลงเร็วเหมือนชาติอื่นๆในโลกนะครับถ้าเกิดเราดูใน ECB เนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นแล้วว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มปรับตัวลงโดยเฉพาะอังกฤษด้วยนะครับเราเห็นเลยว่า ECB ล่าสุดประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยไป1 step นะครับแล้วก็เขา plan ว่าในปีนี้นะ ECB จะปรับลดอีก2 step นะครับซึ่งในบางคนของ ECB เนี่ย ในตลาดนะในตลาดที่เป็น นักลงทุนคาดการณ์เนี่ยเหมือนคล้ายๆ CME Watch เมื่อกี้เนี่ยนะครับตลาดคาดการณ์เนี่ยจริงๆบอกคาดการณ์ว่า ECB เนี่ยจะปรับลดอีก3 step ในปีนี้นะครับซึ่งโอกาสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 70% ได้เลยนะครับที่เขาบอกว่าจะปรับลดถึง3 step นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่า2 step เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นในปีนี้สำหรับ ECB เนาะนะครับแต่ว่า3 step เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกัน ซึ่งการที่โลกเราเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสิ่งที่ตามมาแน่นอนคือสภาพคล่องในตลาดเนี่ยมันจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วสิ่งที่มันจะหนุนเนี่ยมันจะหนุนเข้าไปทุกตลาดเลย แต่ต้องเข้าใจว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบอยู่นะครับว่ามันกำลังจะบอกเราว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยกำลังไม่ดีนะเพราะถึงปรับลดอัตราดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นกันเลยคือ ECB เนี่ยเศรษฐกิจมันแย่นะในช่วงนี้มันแย่ค่อนข้างจะมากเลยแล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องมี gap อยู่ว่าก่อนที่เศรษฐกิจจะฟื้นเนี่ยนะครับมันจะเศรษฐกิจย่ำแย่ลงก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับทองคำที่จะมี room นะที่จะให้ปรับตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องหลังจากนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นประเด็นของภาพรวมนะในเรื่องของอย่างที่บอกไปในเรื่องของ non-farm นะตัวเลขเศรษฐกิจรวมถึงในเรื่องของนโยบายทางการเงินในอนาคตว่าแน่นอนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น room ของ ECB นะครับจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจโลกอย่างจีนญี่ปุ่น ECB หรือว่าสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยมันจะถดถอยนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของสหรัฐอเมริกานโยบายทางการเงินเนี่ยนะครับผมมองว่าปีนี้เนี่ยเขามีแนวโน้มจะปรับ2ครั้งมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รอแค่ว่าถ้าเกิดเขาปรับเปลี่ยน dot plot เมื่อไหร่เนี่ยนะครับแน่นอนทองมันจะพุ่งขึ้นทันทีนะครับแล้วเราก็เห็นสัญญาณแล้วแหละหลายตัวนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่ภาวะการอ่อนแอจริงโดยเฉพาะตัวเลขเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงตัวนี้เนี่ยมันเห็นภาพชัดเจนนะครับ เรามาดูในประเด็นสำคัญกันดีกว่านะครับล่าสุดเนี่ยนะครับในเช้านี้เลยนะ8โมงเช้าเนาะนะครับก็มีไบเดนกับทรัมป์นะครับมีดีเบตกันรอบแรกนะครับรอบสำคัญเลยก็คือจะมีกฎกติกาเนี่ยก็คือ มีถามคำถามไปนะครับแล้วก็ มีเวลา2นาทีให้ตอบคำถามในคำถามนั้นนะครับแล้วก็จะให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นผู้โต้วาทีเนี่ยสมมุติว่า ทางไบเดนตอบมา2นาทีปุ๊บ หลังจากนั้น1นาทีเนี่ยนะครับจะให้ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยในการสวนกลับมาว่าสิ่งที่ไบเดนพูดเนี่ยนะครับเป็นจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีก1นาทีเนี่ยจะมีให้ไบเดนเนี่ยกล่าวจบในคำถามนั้นๆนะครับซึ่งในระยะเวลาดีเบตรอบนี้เนี่ยปาไปเป็นชั่วโมงเลยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ฟังภาษาอังกฤษได้เนี่ยนะครับลองไปฟังดูมันสนุกและมันฮามากๆนะคือเอาง่ายๆคือการดีเบตรอบนี้เนี่ยคือบอกตรงว่าวาทศิลป์ของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างจะโอ้โห สนุกสนานกันมากเลยทีเดียวนะครับฉะฉานกันแบบเป็นแต่ละประเด็นเนี่ยโอ้โหรุนแรงสนุกสนานกันเลยทีเดียวก็คือ discredit กันไป discredit กันมาอย่างต่อเนื่อง นะครับ และตอนนี้เองนะครับทุกคนคงรู้อยากรู้แล้วว่าผลโพลของไบเดนกับทรัมป์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับณปัจจุบันวันนี้เองนะครับก็หลายคนเนี่ยคงคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยน่าจะกินขาดไบเดนแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยผลโพลทรัมป์กับไบเดนเนี่ยออกมาค่อนข้างจะสูสีกันมากนะครับโดยไบเดนเนี่ยอยู่ที่ 44.3% และโดนัลด์ทรัมป์อยู่ที่ 44.8% นั่นเองนะครับจากผลโพลจากหลายรัฐเข้ามารวมกันเป็น National Electric Poll นั่นเองนะครับซึ่งถามว่าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือมันไปอยู่ไหนมันมีพรรคอื่นด้วยนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยซึ่งผลที่เหลือเนี่ยมันไปอยู่ในพรรคอื่นๆนั่นเองนะครับก็สูสีกันมากนะครับแล้วก็การดีเบตรอบต่อไปเนี่ยจริงๆบอกเลยพลาดไม่ได้นะผมว่าการทุกดีเบตเลยนะมันจะมีผลอะไรรู้ไหมฮะ ทองเนี่ยมันจะปรับตัวสูงขึ้นนะครับจากไอ้ผลที่มัน discredit พวกนี้เนี่ยแหละนะครับทำให้เราเห็นภาพเหมือนทำให้ประชาชนเห็นภาพ หรือว่าคนทั้งโลกเห็นภาพเลยว่าอะไรล่ะที่รัฐบาลพวกนี้เนี่ยมันผิดพลาดไปนะครับแล้วมันทำให้เหมือนแบบกระแสเงินเนี่ยนะครับมันวิ่งเข้าไปหาทอง พอรู้เลยว่าโอ้ยมันอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยต้องบอกตรงว่าความอันตรายในตลาดการเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนโยบายโดนัลด์ทรัมป์หรือในเรื่องของไบเดนเองเนี่ยมันมีความผันผวนมาก เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยอาจจะเก็บเป็น safe haven ได้ในช่วงระยะเวลาดังกล่าว และผลการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็การดีเบตรอบที่ 2 ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ 10 กันยายนนะครับ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะครับ 10 กันยายนจะมีการดีเบตรอบที่ 2 เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็พฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งจริงนะครับ ก็ติดตามดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะซึ่งเราก็บอกเลยว่าในว่าจะเป็นนโยบายทางการเงิน หรือว่าในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ รวมถึงการเมืองภายในประเทศเนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะหนุนกับราคาทองคำในระยะสั้นมาก เพราะว่า ความที่ไม่มีเสถียรภาพ ความที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของรัฐบาลรวมถึงการปรับเปลี่ยนนโยบายต่างๆเนี่ยมันจะมีผลต่อความไม่แน่นอนนั่นเองนะครับ ซึ่งความไม่แน่นอนเนี่ยนักลงทุนรวมถึงนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยไม่ชอบนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้เองมันจะทำให้ทองคำได้รับอานิสงส์ในการเก็บเป็น safe haven นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค เรามาดูในราคาทองคำกันก่อนนะครับราคาทองคำเนี่ยตอนแรกเนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยมันเกาะtrend sideway up ตรงนี้เข้าไปนะครับอ่ะปึ๊บตรงนี้ไปนะครับแล้วมันก็หลุดลงมานะครับซึ่งก็บอกไปแล้วนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือจริงๆผมมองเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับในรอบที่แล้วนะครับซึ่งมันก็บวกไปแล้วแหละเราได้ทำกำไรไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่า 2,320 ตรงนี้เนี่ยเก็บของได้นะครับแล้วก็มาเก็บอีกรอบหนึ่งนี้ที่ 2,300 นะครับก็ถ้าสำหรับหลุดมาเนี่ยแล้วมันไม่หลุด 2,280 ตรงนี้ไปได้เนี่ยก็ยังไม่ต้อง cut loss นะครับสำหรับคนที่ได้เก็บ 2,300 เนี่ยตอนนี้มันก็ดีดขึ้นมาแล้วนะครับทุนเราเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,310 เหรียญเนาะนะครับตรงนี้ก็ถือว่ากำไรแหละและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยผมก็จะบอกเสมอนะว่าเราจะเล่นยอดซื้อเป็นหลักนะครับเพราะว่าในเรื่องของเงินบาทอันที่2ของเงินบาทเนี่ยนะครับผมมองว่าจะไม่ได้แข็งค่าในระยะสั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมมองว่ามันมีโมเมนตัมในการอ่อน พอมันโมเมนตัมในการอ่อนเนี่ยการที่ทองลงเนี่ยนะครับบาทมันก็จะอ่อนเยอะ ทองขึ้นเนี่ยบาทมันจะแข็งไม่เยอะด้วยนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ยจะได้เอาอานิสงส์เวลาขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นพุ่งแรงอยู่นะครับมันจะไม่ได้แบบสวนทางกับ spot เหมือนสมัยก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยเราน่าจะเล่นกรอบ sideway ต่อนะครับอย่างที่บอกไปว่า 3 เดือนนะที่ผมให้บอกไปว่า 3-4 เดือนเนี่ยก็คือตั้งแต่เดือนที่แล้วพฤษภามิถุนากรกฎาแล้วก็สิงหาเนี่ยผมมองว่าจะอยู่ในกรอบ sideway เพราะความไม่แน่นอนทางอะไรอะนโยบายทางการเงินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดีดเป็นช่วงๆจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็น non farm นะไม่ว่าจะเป็น consumer confidence หรือว่าจะเป็น retail sale หรือว่าจะเป็นตัวเลขต่างๆก็ตามเนี่ยที่มันจะออกมาในแง่ลบทางระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะครับต่างๆพวกนี้เนี่ยมันจะหนุนราคาทองคำในระยะสั้น แต่ถามว่ามันขึ้นไปแล้วไงต่อ อ่ะมันก็ไม่มีนโยบายใหญ่หนุนไงนะครับในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันขึ้นไปมันก็เหมือนหมดแรงนะครับมันก็โรยตัวลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าการเล่น sideway ในช่วงนี้เนี่ยนักลงทุนจะได้ทำกำไรง่ายนะครับแล้วก็จะหาแนวรับง่ายด้วยแล้วก็เล่นย่อซื้อเนี่ย safe กว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับเราก็ยังเล่นอยู่ในกรอบตัวนี้อยู่เหมือนเดิม 2,300 ถึง 2,360 ซึ่งกรอบในการรับของเราก็ยังอยู่ 2 กรอบ 2,320 1 ครั้ง แล้วก็ 2,300 อีก 1 ครั้ง ถ้าเทียบเป็นราคาไทยเนี่ยก็อยู่ในประมาณเท่าไหร่ครับ 42,000 ไอ้ 40,200 ถึง 40,000 เนาะคือตอนนี้บาทมันอ่อนลงมานะครับสำหรับคนที่นับในสัปดาห์ที่แล้วหรือวันอังคารเนี่ยกำไรแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเห็นว่าตอนลงไป 2,300 หรือ 2,295 เนี่ยทองไปแตะ 40,000 นะครับแล้วก็ใน แนวรับที่2ใน 2,320 นะครับหรือ 40,400 ถึง 40,300 เนี่ยตรงนี้รับได้หมด นะครับรับ 2 แนว safe กว่านะครับแล้วก็คือไป take profit ที่เท่าไหร่ฮะ 2,340 ก่อนแล้วก็ 2,360 แล้วแต่นักลงทุนเลยว่าอยาก take ตรงไหน แต่เป็นผลเนี่ยผมจะ take แค่ 2,340 นะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมว่าทำกำไรในกรอบแคบเนี่ยเล่นง่ายกว่านะครับโอเค ก็น่าจะ get กันแล้วนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ผมบอกมาตลอดในช่วงหลายสัปดาห์นี้เนี่ยผมจะใช้กลยุทธ์ตลอดเลยย่อซื้อ sideway ย่อซื้อ sideway เนี่ยหลายคนคงบอกว่าเฮ้ยมันกลยุทธ์ง่ายๆก็มันง่ายแบบนี้เนี่ยแหละครับในการทำกำไรเนี่ยนะครับแต่ว่าการง่ายๆแบบนี้เนี่ยถ้ามันยังไม่ได้กำไรเนี่ยมันก็แปลกนะเพราะว่าเนี่ยผมแนะนำเนี่ยโอ้โหมาเป็นหลายเดือนแล้วเนี่ยแล้วดูดิว่าอ่ะกรอบเนี่ยผมดู time frame day นะกรอบเนี่ยย่อซื้อเนี่ยมันมากี่เดือนละนะครับตั้งแต่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเดือนอะไรฮะพฤษภาเมษาปลายๆเนาะนะครับที่บอกว่าจนถึงประมาณกรกฎาถึงสิงหาเนี่ยนะครับจะอยู่ในกรอบแล้วดูสิอยู่ในกรอบไหมก็อยู่ในกรอบแค่ตรงนี้ฮะเนี่ยดูดิว่ากี่รอบแล้วหนึ่ง นะหนึ่งนะอันนี้เบรกไปไม่เป็นไรจบไปนะครับอ่ะรับ2,320 2เท่าไหร่ครับ3นะครับอันนี้รอบที่4นะครับคือเนี่ยรับตรงนี้เนี่ยแค่รับนี่อันนี้คือมันเป็นแค่ time frame day ด้วยนะถ้า time frame ย่อยเนี่ยบางทีมันมี spike ขึ้นไปได้อีกประมาณ 2-3 รอบนะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมว่าตรงนี้เนี่ยคือมันเก็บง่ายมากนะแล้วก็บอกมาตลอดนะหลายเดือนแล้วว่ามันเล่นง่ายๆแบบนี้แหละนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในความก้ำกึ่งความไม่แน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่น sideway ตรงนี้เนี่ยมันสะดวกสบายนะครับแล้วก็หลังเดือน8เนี่ยนะครับมีแนวโน้มนะว่าจะเหวี่ยงหลุดกรอบนะครับแล้วก็น่าจะเป็นกรอบบนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เล่นขาซื้อที่ถือสูงเนี่ยนะครับก็สามารถมาถัวในช่วงล่างๆได้นะครับเวลามัน spike ขึ้นไปเนี่ยแน่นอนมันจะทำกำไรได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ยังไม่ต้องกังวลสำหรับเล่นขาซื้อนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังในภาพโมเมนตัมตลาดรวมถึงตลาดโลกเนี่ยมันยังมีทิศทางบ่งบอกอยู่ว่าทองคำเนี่ยจะไปต่อได้แล้วก็คิดว่าน่าจะไป new high ได้อีกรอบด้วยนะครับอ่ะ โอเค ก็คลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมขอสรุปนะครับภาพรวมในทองคำกันก่อนนะครับว่าจับตาภาพรวมทองคำในสัปดาห์นี้ที่พลาดกันไปไม่ได้นะครับประเด็นแรกเนี่ยอยู่ที่ PCE ในค่ำคืนนี้นะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยดูท่าจะออกมาแย่กว่ารอบที่แล้วและนำทองคำเนี่ยพุ่งได้ในวันนี้ครับในช่วงสัปดาห์หน้าก็พลาดไปไม่ได้นะในเรื่องของนอนฟาร์มนะครับดูท่าจะมีผลสะท้อนจากเงินเฟ้อที่ปรับตัวลดลงและทำให้การว่างงานเนี่ยอาจปรับตัวสูงขึ้นได้ครับประเด็นที่ 2 การดีเบตของโดนัลด์ทรัมป์และโจไบเดนออกมาเนี่ยผลโพลเนี่ยยังคะแนนเสียงใกล้เคียงกันมากสิ่งนี้เนี่ยทำให้นักลงทุนในตลาดไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่ายังไม่รู้และไม่แน่นอนเลยว่าฉันจะต้องทำอย่างไรเมื่อคนใดคนหนึ่งชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับประเด็นที่3นะครับในเรื่องของทองคำอย่างที่บอกไปกรอบไซด์เวย์และยอดซื้อสำคัญมากโดยแนวรับของเราเนี่ยอยู่ที่ 40,200 บาทและแนวต้านของเราอยู่ที่ 40,500 บาทนะครับโอเควันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอลาไปเท่านี้สวัสดีครับ